ไปทุกคนวันนี้เราจะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
ฮุ้งขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านย่านแม่ริมตำบลเหมืองแก้วนะคะ มุ่งหน้าสู่แม่แตง และนี่ก็คือสองข้างทางของถนนหมายเลข 3009 นะคะ ตำบลสลวง ซึ่งขี่ตรงไปเรื่อยๆนะ มันก็จะไปโผล่ออกถนนแม่มาลัยปายนะคะ คือจุดหมายที่เราจะไปถึงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆจะเห็นสองข้างทางเขียวชอุ่มมากเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของเชียงใหม่ยามหน้าฝน ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะเห็นแต่ความเขียวสดชื่น แถมยังมีทุ่งนาสีเขียวตัดกับภูเขาให้เห็นด้วยนะ แล้วยิ่งได้ขี่มอเตอร์ไซค์รับลมรับอากาศดีๆด้วยแล้วก็โอ้ยมันเยี่ยมอย่าบอกใครเลยค่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ฮุงก็มาถึง Green Food Coffee แล้วนะคะ ด้านหลังของเขาก็เป็นร้านกาแฟ Green Food Coffee นะ นั่นก็คือรถฮุงเองที่เพิ่งขี่มาถึงนะ วันนี้ก็โชคดีอีกแล้วของการเดินทาง เพราะว่าตอนขี่รถมา ไม่เจอฝนเจอแบบฝนปล่อยๆ ไม่โดนฝนตกหนักนะ แล้วก็แดดก็ไม่ร้อนเฮ้ยเรานี่โชคดีในการเดินทางจริงๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกินดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่ยุทธนะคะ
ได้เลย สวัสดีครับ
พี่ยุทธจีรพันธ์กาญจนวีระ เป็นเจ้าของร้าน Green Food Coffee แล้วยังเป็น Q Grader ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟพิเศษด้วยนะคะ กาแฟที่พี่ยุทธใช้ในร้านเนี่ยก็เป็นกาแฟที่พี่ยุทธแปรรูปและก็คั่วเองด้วยนะคะ ใครที่มาที่นี่แล้วอยากจะคุยเรื่องความรู้เกี่ยวกับกาแฟ ถามพี่ยุทธได้รับรองสนุกแน่ๆค่ะ ฮุงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพี่ยุทธนะคะที่มาเรียนคั่วด้วยเครื่องคั่วขนาดใหญ่นะคะ วันนี้ฮุ้งสั่งลาเต้ร้อนค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าพี่ยุทธจะเทลายอะไรให้ฮุ้งค่ะ การทำลวดลายบนกาแฟด้วยฟองนมเนี่ยก็จะเรียกว่าลาเต้อาร์ตนะคะ แล้วการ steam นมให้ได้จังหวะที่ดีเพื่อที่จะทำให้ได้ลวดลายที่สวยงามออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องใช้การฝึกฝนกันมากทีเดียวละค่ะ เย้ ลาเต้อาร์ตของฮุงเสร็จแล้ว ฮุงได้รูปหงส์นะ สวยมากเลย มาชิมกันดีกว่าค่ะ ขี่รถมาไกลหิวกาแฟมากแล้ว
อร่อยค่ะ ค่ะร้าน Green Food Coffee นะคะ ก็อยู่ที่ถนนเส้นแม่มาลัยปายนะ ถนนเส้น 1095 ค่ะ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 17 ใครที่อยากจะมาเที่ยวหรือใครที่กำลังจะไปปายและอยากแวะดื่มกาแฟนี่ก็คือทางผ่านเลยนะคะ แวะดื่มกาแฟกันได้ มีกาแฟ มีอาหาร มีขนมนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงโควิดนะ วันที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เชียงใหม่ก็ค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว แล้วใครอยากจะไปปายนะคะ ทางนี้เป็นทางผ่านของปาย ร้านนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่ 17 ก็แวะมาดื่มกาแฟแล้วก็กินอาหารกันได้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปปายกันค่ะ สวัสดีใจแอนมองกล้องสิชื่อใจแอนใช่ไหม มาเล่นกันไหม เฮ้ ไม่เล่นเหรอ ใจแอนอันนี้เร็ว อันนี้เร็ว โอ้ยใจแอนตาหวานให้งับ
ที่นี่ก็มีอาหารไทยทั้งแบบที่เป็นอาหารจานเดียว หรือที่เป็นกับข้าวต้มผัดแกงทอด รวมไปถึงยังมีอาหารฝรั่งด้วย ก็เลือกสั่งกันได้ตามใจชอบเลย ก่อนกลับก็ขอดื่มกาแฟดริปอีกสักแก้ว เพื่อนๆล่ะคะ ชอบกาแฟที่ชงจากเครื่อง หรือกาแฟดริป มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆผ่อนคลายกันได้บ้างกับสถานการณ์ในช่วงนี้ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ